อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะเป็นคลิป final ตัวที่หนึ่งนะครับผมการ rigging และ Animation ครับผม ซึ่งสังเกตว่าเวลาเนี่ยมันจะคือ วันที่ ยี่สิบแปด ซึ่งก็คือวันตรงกับวันที่พี่จริงสั่งเลยถ้าเกิดว่าผม กลับห้องมาปุ๊บผมก็ทำเลยเป็นไง เด็กดีปะเด็กดีเด็กดี มา ในขั้นตอนแรกนะครับผมถ้าเราจะทำการ ใส่ rigging animation เนี่ย เราจะจะต้องมีตัว Advanced Skeleton ก่อน ขั้นตอนแรกก็คือ เข้าไปที่ Google แล้ว search คำว่า Advanced Skeleton ครับผม จะเจอลิงก์แรกเลยคือจากตัวเว็บ Animation Studio กดเข้าไป คลิกที่แรกนะครับผม จากนั้นพอเราได้ไฟล์มาเนี่ยเราจะหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ จากนั้นเราเปิดไปที่ตัวไฟล์โปรเจกต์ของเรา เลือกไปที่ อันนี้ Advanced Skeleton ลากเข้าไปที่ไฟล์โปรเจกต์ จากนั้นนะครับผมเปิดไปตัวตัวมายา ทำการลากตัว install ใส่เข้าไปที่นี่ครับผม ที่ก็คือมันจะมาแล้ว ซึ่งตัวโมเดลที่ผมจะทำการใช้ในวันนี้ก็คือตัวที่พี่กิงเอามาแจกนั่นแหละครับ นะครับ ซึ่งทำไมถึงไม่ใช่ของตัวเองนั่นก็แปลว่าของของผมมัน มันพังมาก ซึ่งผมคงใช้ได้ใช่ไหมครับผมขอขอขอแล้วครับพี่ขอใช้เลยครับ ผมผมไม่มีตัวอื่นแล้ว มาแรกๆก็คือ ผมไปที่ตัว add ตัว A ตัวนี้ ขั้นตอนที่สอง มันจะมีตัวอะไรขึ้นมาเยอะแยะเลย กดไปที่ตัว body fit แล้วก็ import import ครับผม อันนี้กดเข้าไป จิ๊บ ทำไมมาอยู่นั้นนะ โอเค โอเค เดี๋ยวผมลากไป เอ้ยเราไม่ต้องก็ได้เนี่ย โอเค หรือว่าต้องวะ อ่ะ เดี๋ยวมันจะได้ตัว skeleton มาครับผม แล้วผมจะทำการลากมันลงมาข้างล่างนี้ อ่ะ เราควร จริงๆเราควร เอ๊ะ เป็นอะไรของกูเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการลากตัว โมเดลขึ้นไป แล้วจะทำงาน ขยายให้มันพอดีกับตัว Advanced Skeleton โอ้ยฟ้าผ่า บ้านะ คนเขาจะทำงานมาผ่าอะไรตอนนี้ โอเค ใหญ่ไป ประมาณนี้แล้วกัน จัดให้มันพอดี โอ้ยฟ้าผ่าไม่หยุดเลย ไฟฟ้าร้องสิ ต่อ ต่อมานะครับผม ผมจะทำการ เฮ้ยหยุดก่อน ผมจะทำการ ปรับให้ตัว Advanced Skeleton เนี่ย พอดีกับตัวโมเดลของเรา ซึ่งวิธีก็คือกดไปที่ตรงนี้ อ่า ผม มันไม่ขึ้น เอาเป็นว่าเป็นลูกกลมๆ คล้ายๆแก้วแล้วกัน ใสๆ กดออกไป โอเค จะขึ้นอย่างนี้ จากนั้นนะครับผมจะทำการ เฮ้ย อะไรเนี่ย กด กดให้มัน กระดูกตัว Advanced Skeleton เนี่ย พอดีกับตัว body ของเรา ขั้นแรก สมมุตินะครับ เราอยากจะขยับแค่บางจุด ไม่อยากขยับทุกจุดแบบนี้ กดไปที่ตัว D ครับผม จึ๊บหนึ่งที มันจะขยับแค่บางจุดอย่างนี้ครับผม เราสามารถทำให้เราสามารถเอ่อขยับตัว Advanced Skeleton เนี่ยให้มันพอดีได้ประมาณนี้นะครับ ชึบ นี่เดี๋ยวผมจะทำการปรับก่อน สักครู่นะครับ โอเค อันนี้ ชึบชึบ part นี้ยังไม่ค่อยยากมากครับผม มันจะไปยากที่ part ขยับนิ้วมือ นิ้วก็ไม่ค่อยยากหรอก เพราะว่าพี่จริงสอนมาดีนะครับผม ไง ต่อมาเราจะแขน แขนนี้อย่างนี้ ชึบ โอเค ชึบ ชึบ โอเค ชึบ ชึบ อ่ะ ต่อไป เราจะนิ้วมือ ขั้นตอนแรกเราต้องเอานิ้วแรกให้ตรงก่อน ผมจะทำการปิดเปิดไปเรื่อยๆ ดูว่ามันตรงไหม ชึบ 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 หมุน มันเริ่มมืดแล้วหรือเปล่ากล้อง กล้องเริ่มมืดแล้วหรือเปล่า ชึบ อืม กล้องมันเริ่มมืดเพราะว่าฟ้าร้องเลยแหละ ฟ้าร้องแล้วเหมือนฝนจะตกอีกรอบนึง โอเคประมาณนี้ โอเค จากนั้นก็ขยับอีกรอบนึง ครับ ชึบ ลากขึ้นไป หมุน จริงๆผมกด shortcut เอ้ย กดเป็นช็อตพวก shortcut อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แต่ว่าผมชินกับการกด <laughs> ไล่กดไล่กดทีละอันละ ชึบ อันนี้ง่ายหน่อย ชึบ อันนี้ หมุน ครับผม ดึง นี่เหมือนกัน หมุน นี่ต้องดึงขึ้นนิดนึง โอเค ไปดู โอเค ดึงขึ้นมานิดนึง ไม่ต้องก็ได้ ดึงแค่บางนิ้วก็พอ ชึบ ประมาณนี้ หมุนหมุนให้มันพอดีด้วย โอเค อันนี้ นิ้วต่อไป อันนี้ ขึ้นมา นิ้วนี้ด้วยหรือเปล่า นิ้วนี้ด้วย โอเค แล้วก็อีกนิ้วหนึ่ง อืม อีกนิ้วหนึ่งกดยากจัง ซึ่งวันนี้กล้องมันจะเริ่มมืดแล้วอะใช่ไหม เดี๋ยวผมไปเปิดไฟก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคกลับมาแล้วแค่นี้เราก็จะเห็นหน้าผมชัดแล้ว นะครับ ชีฟขึ้นมา ลากขึ้นมา โอเค โอเคประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว มือมันมีอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องย้ายมันด้วย คือส่วนนี้ย้ายมา เพราะว่าเดี๋ยวมือมันจะมีสองข้อนะครับผม โอเคประมาณนี้ ต่อมาที่คอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไรเนี่ย ส่วนคอนะครับผม เอ่อผมจะที่คอนี่ผมจะยังไม่ทำอะไรมากมันนะครับผมแค่จะซ่อนให้มัน ไม่เกินตัวโมเดลมาเพราะว่าเราตัวเราตัวละครมันไม่มีลูกกระตาผมก็ไม่รู้จะ ทำยังไงเพิ่ม โอเคประมาณนี้จากนั้นนะครับผม ไปที่ build build advanced build build advanced skeleton ครับผม กดไปหนึ่งที รอแป๊บหนึ่ง เห็นแล้ว อืม โอเคมันจะได้มาประมาณนี้ จากนั้นนะครับผม เราจะไปที่ deform option หนึ่ง กดไปที่ตัว ตัว กรุ๊ปของตัวโมเดลของเราก่อน เรากดไปที่ set deform joint set smooth blind option กด apply and close ครับผม จากนั้นก็รอไปอีกรอบโอเคได้แล้วรอไม่นาน ลองขยับดูครับผม โอเคมันจะได้แล้ว ต่อมานะครับผมไปที่ option สองครับผม ไปที่ skin case ครับผมกด craft หรือ create หรือ craft อะไรมั้ง โทษขอไปครับ รอสักครู่ ปิด stream กันดีกว่า ออกจากระบบ โอเคมันจะได้อย่างนี้มาครับผม ไอตัวนี้ผมไม่รู้คนอื่นเขาเรียกไงนะผมเรียกมันว่าชุดมิชลีนนะครับผม เฮ้ย อ๋อ ผมจะทำการขยาย มาหรือเราต้องขยายให้มันเกินโมเดลของเรามานิดนึง ขยายขยายไปเรื่อย นะครับ ขยาย ชิป โอเค เทียนสนที่มือ ประมาณนี้ อันนี้คือฟ้าร้องแบบดังมาก พี่กิ้งกลับบ้านอยู่ก็ขับรถดีๆนะครับ ส่วนนิ้วเนี่ยแทบจะไม่ต้องปรับอะไรเลย โอเคต่อมาครับผมไปที่ หลังจากที่เราไอจัดการไอชุดมิชลินเสร็จนี่ละนี่ละเสร็จแล้วเนี่ย ไปที่ Mirror กดไปที่ right right left ครับผมจะเป็นการ Copy จากด้านซ้ายไปด้านขวาครับผมกดไปหนึ่งที จะประมาณนี้ โอเค จากนั้นนะครับผม อีกคนนึงด้วย จากนั้นนะครับผมไปที่ Copy Weight ครับผม แล้วไปที่ปิดปิดปิดพวกนี้หมดเลย ไปที่ Tool Walk Walk Designer กด Start ครับผม โอเค จากนั้นผมจะทำการปิดพวกนี้ให้หมด ปิดปิดให้หมด แล้วผมจะทำการปิดเส้นจอยด้วย ชิปโอเค แล้วกดเดินครับผม ประมาณนี้ครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว คลิป Final คลิปแรกครับผม เดี๋ยวคลิปที่สองเนี่ยจะตามมาอีกประมาณ ห้านาทีครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ เอ่อกดเอ้ยเอ้ยเอ้ยมือโอเค